รูปวงกลม รูปวงรี
มองดูสิ่งของในห้องนอน มันมีหลากหลายรูปทรงเช่นวงกลมดูคล้ายนาฬิกา บางคราดูคล้ายพัดลม สี่เหลี่ยมดูคล้ายจอทีวี แต่บางทีก็คล้ายบานประตู ลองดูลองหารูปทรงอื่น เดินไปอีกห้องใกล้ๆกัน มองดูอาหารในห้องครัว มันมีหลากหลายรูปทรงเช่นวงรีดูคล้ายแตงกวา บางคราดูคล้ายแตงโม สามเหลี่ยมดูคล้ายกับพิซซ่า บางคราดูคล้ายกับแซนด์วิช ลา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  รูปทรงเลขาคณิตเยอะแยะไปหมดเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับสู่โลกแห่งเรขาคณิตอันแสนสนุกค่ะ น้องๆคงจำกันได้นะคะ ว่าครั้งที่ผ่านมา น้องๆได้ทำความรู้จักกับรูปสี่เหลี่ยม และรูปสามเหลี่ยมกันไปแล้ว สำหรับครั้งนี้จะพาน้องๆไปรู้จักกับรูปวงกลม และรูปวงรีกันบ้างนะคะ จะสนุกสนานมากแค่ไหน เราไปติดตามกันเลยค่ะน้องๆ ก่อนอื่นจะขอแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกับพี่วงกลม และพี่วงรีกันค่ะ แต่ พี่วงกลมกับพี่วงรีอยู่ไหนกันบ้างนะ น้องๆช่วยตามหาพี่ๆทั้งสองหน่อยนะคะ อยู่ไหนนะ อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว เขากำลังหลับอยู่ค่ะน้องๆ ชู เบาๆนะคะ เดี๋ยวพวกเขาตกใจ พี่วงกลมกับพี่วงรีคะ ตื่นเถอะค่ะ น้องๆรออยู่
อ้าวสวัสดีครับน้องๆ เออขอโทษด้วยนะครับพี่วงกลมนอนเพลินไปหน่อยเดี๋ยวพี่จะช่วยปลุกพี่วงรีให้นะครับพี่วงรีตื่นเถอะครับได้เวลาไปพบน้องกันแล้ว
อ้าว น้องๆมากันแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ เอาล่ะ คราวนี้ขอมอบหน้าที่ให้พี่วงกลมและพี่วงรี ช่วยพาน้องๆไปตะลุยโลกแห่งเรขาคณิตกันต่อนะคะ ขอให้สนุกนะคะน้องๆ
ยินดีเสมอครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปกันเลย น้องๆทราบหรือเปล่าครับว่ารูปวงกลมกับรูปวงรีเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าน้องๆสังเกตให้ดีจะเห็นว่าขอบของรูปวงกลมและรูปวงรีมีลักษณะโค้งเหมือนกันครับ แต่รูปพี่วงรีจะคล้ายๆไข่ นี่คือรูปวงกลม และนี่คือรูปวงรีครับ รูปวงกลม
รูปวงรี
รูปวงกลม
รูปวงรี
รูปวงกลม
และรูปวงรีค่ะ
เลือกรูปต่อไปนี้ว่ารูปใดเป็นรูปวงกลม เลือกรูปต่อไปนี้ว่ารูปใดเป็นรูปวงกลม เลือกรูปต่อไปนี้ว่ารูปใดเป็นรูปวงรี เลือกรูปต่อไปนี้ว่ารูปใดเป็นรูปวงรี
พี่วงรีครับ เราลองมาให้น้องๆช่วยพิจารณาภาพต่อไปนี้ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรีกันดีไหมครับ
ดีเลยค่ะพี่วงกลม
มีอะไรบ้างที่เป็นรูปวงกลม
รูปที่เป็นวงกลมมีดังนี้ครับ
มีอะไรที่เป็นรูปวงรีบ้าง
รูปที่เป็นวงรีมีดังนี้ครับ
มีอะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้าง
ส่วนรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมีดังนี้
มีอะไรที่เป็นรูปสามเหลี่ยมบ้าง
และสุดท้าย รูปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมีดังนี้ค่ะ น้องๆตอบถูกกันไหมคะ คราวนี้เราลองมาดูกันว่าสิ่งของรอบๆตัวเรามีอะไรบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมรูปวงกลมและรูปวงรี จากภาพน้องๆจะเห็นว่าประตูตู้เย็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ นั่นก็เพราะประตูตู้เย็นมีด้านสี่ด้าน ต่อไปเป็นรูปพีระมิดค่ะ น้องๆตอบพี่วงรีได้หรือไม่คะว่าพีระมิดเป็นรูปเลขาคณิตทรงใด เก่งมากค่ะ พีระมิดเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะมีด้านสามด้าน ต่อมารูปตาชั่ง น้องเห็นใช่ไหมคะว่าหน้าปัดของตาชั่งเป็นรูปวงกลม ส่วนกระจกเป็นรูปวงรี และเพื่อให้น้องๆได้ฝึกการจำแนกรูปเลขาคณิตพี่วงรีจะมีเกมสนุกๆมาให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันค่ะ สำหรับเกมนี้เราจะให้น้องๆพิจารณาว่ารูปต่อไปนี้รูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม หรือรูปวงรีถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆมาช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้กันหน่อยนะคะ รูปเลขาคณิตต่อไปนี้ รูปใดไม่ใช่รูปเลขาคณิตชนิดเดียวกัน รูปเลขาคณิตต่อไปนี้ รูปใดไม่ใช่รูปเลขาคณิตชนิดเดียวกัน รูปต่อไปนี้เป็นรูปเลขาคณิตชนิดใด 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 สิ่งของต่อไปนี้ สิ่งของใดมีส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยม สิ่งของต่อไปนี้ สิ่งของใดมีส่วนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม สิ่งของต่อไปนี้ สิ่งของใดมีส่วนที่เป็นรูปวงกลม สิ่งของต่อไปนี้ สิ่งของใดมีส่วนที่เป็นรูปวงรี
เป็นยังไงบ้างครับ พี่วงกลมเชื่อว่าน้องๆคงจะสนุกสนานไปกับการจำแนกรูปเรขาคณิตต่างๆอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
เห็นน้องๆเรียนอย่างมีความสุขและสนุกสนาน พี่ๆทั้งสองก็มีความสุขมากเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจากกันขอให้น้องๆที่น่ารักทุกคน เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ